สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ID Line ของแม่น้องชมพู่นะคะ DL0509PSA ค่ะ DL0509PSA นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ 99 ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่ 150 บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง VIP ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันฮานอยสตาร์ลาวสตาร์ลาว HD นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้าฮานอยเฉพาะกิจนอยดาหนังและนอยปกตินะคะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด 1 และ 2 ฟัน 2 เข้าตัวเจาะ 1 2 4 9 5 1 0 0 และตัวระวัง 0 ด้วยค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมของวันนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 26 เดือน 11 2564 ค่ะ ให้วิ่งรูด 4 และ 3 ฟัน 4 เจาะ 2 ตัว 3 4 2 4 2 8 8 6 8 5 7 6 7 9 3 5 7 8 และ 7 4 ตัวระวัง 5 เลขเบิ้ล 0 0 4 4 3 3 เจาะ 3 ตัว 2 8 0 6 3 5 7 3 5 ค่ะ และตามมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ตัวนี้ก็เป็นงวดของวันที่ 24 เดือน 11 2564 ที่ผ่านมานะคะ ลาวพัฒนาออก 3 ตัวบน 801 และ 2 ตัวล่าง 28 แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด 0 ฟัน 0 นะคะ และเข้าตัวเจาะ 1001 ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 26 เดือน 11 2564 ของวันนี้นะคะ ให้วิ่งรูด 1 และ 9 ฟัน 1 เจาะ 2 ตัว 19 16 17 12 90 60 18 96 94 97 เบิ้ล 11 และ 99 เจาะ 3 ตัว 183 739 และ 738 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางจากแม่น้องชมพู่นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็เลือกเล่นเอาตัวที่ชอบนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเราด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ